ต่อไปเป็นชาวลัคนาราศีธนู ลัคนาธนูนั้นดาวราหูได้ย้ายออกนะครับย้ายออกไปแล้วไปอยู่ในตำแหน่งที่6เขาเรียกว่าได้กฎเกณฑ์ที่เขาเรียกว่า ขันธพล ลัคนาธนูเป็นหนึ่งลัคนานะครับที่กันยายนนี้การเงินจะไหลมาเทมาอย่างมากเงินเข้ามาหลายทางมีความสำเร็จมีชื่อเสียงเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้นไปไหนก็มีแต่คนนิยมชมชอบ พฤหัสทับลักษณ์เสาร์ทับลักษณ์เป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์เป็นปัญจมหาบุรุษโยคดาวใดที่เป็นเกษตรหรือมหาอุดแล้วทับลัคนาหรือว่าอยู่ในภพ1470ได้ปัญจมหาบุรุษโยคเป็นโยคเกณฑ์ชั้นสูงตามโหราศาสตร์พระตะฮินดูทำให้ตัวคุณเองนั้นมีชื่อเสียงเป็นที่น่ายอมรับเป็นที่น่ายกย่องกับคนทั่วไป ยังรวมความไปถึงลักษณะที่เรียกว่าดาวพฤหัสตรงนี้นั้นทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์การเงินการทองดีมากติดต่ออะไรก็รับทรัพย์มีลู่ทางที่การเงินจะเข้ามาหลายทางเพื่อว่าการงานเพียบเลยก็แล้วกันแหละสำหรับชาวลัคนาราศี ธนูดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการงานดาวเจ้าเรือนความรักโคจรดาวพุธนะครับเมอร์คิวรีนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเจ้าเรือนความรักโคจรในทิศทางที่ดีก็ส่งผลให้ชาวลัคนาธนูติดต่ออะไรแม่งก็สำเร็จแทบทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินบอกไปแล้วว่าการเงินจะไหลมาเทมาคล่องตัวอย่างมากแต่รายจ่ายก็เยอะนะเพราะคนธนูเนี่ยมันเป็นคนหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าพอได้อะไรมาปั๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องอยากจะต้องใช้มันมีแผนของมันก่อนแล้วว่ามันอยากจะต้องได้อันนี้อันนี้พอได้เงินเข้ามาปั๊บมันก็จัดทันที <laughs> นะครับ ส่วนนะครับในเรื่องของความรักเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากจะมีเสน่ห์คนโสดจะมีคนมาถูกใจมาชอบพอกันส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์จะดำเนินไปได้อย่างดีเอาใจใส่กันอย่างดีความรักเป็นช่วงที่ชาวลัคนาธนูจะมีความสุขกับมันอย่างมากคนโสดจะมีคนมาชอบพอถูกใจหรืออาจจะไปถึงขั้นคบหากันหรืออาจจะได้กันก็ได้ตามโยกเกณฑ์ของดวงดาวตรงนี้ โชคดีครับลัคนาราศีต่อไปนะครับกับชะตาชีวิตในเดือนกันยายน 2563 ตรงนี้นั่นก็คือชาวลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีมังกรนั้นนะครับมีดาว เสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน ช่วงกันยายนดาวศุกร์โคจรอยู่ในภพที่เขาเรียกว่าภพปัตตนิ ภพความรักคู่ครองหุ้นส่วน ดาวศุกร์นั้นได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน ชาวลัคนาราศีมังกรจะพบกับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจในเรื่องของการงาน จะโดดเด่นจะมีชื่อเสียง นะครับแต่ความโดดเด่นและมีชื่อเสียงของชาวมังกรตรงนี้ซินแสหมิงแนะนำว่าพยายามนะครับอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไป อย่าไปออฟไซด์อะไรมันมากให้รู้ว่าเรามีชื่อเสียงให้รู้ว่าเราโดดเด่นกว่าคนอื่นแต่อย่าไปทำตัวเหนือคนอื่นแล้วคุณจะไปได้อย่างดี ส่วนชาวมังกรใครก็ตามนะครับที่กำลังทำผลงานอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งให้คุณรู้ว่ากันยายน เป็นช่วงที่ผลงานของคุณนั้นจะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจทั้งกับตัวคุณเองทั้งกับสังคมรอบๆข้างตัวคุณ ในเรื่องของการเงินนั้นนะครับต้องบอกว่ากันยายนตรงนี้ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายมากแต่คุณก็เริ่มที่จะ จับทางถูกในการที่จะบริหารการเงินให้มันอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าคุณคอนโทรลได้ นะครับชาวลัคนามังกรยังจะมีลาภผลที่ดีในเรื่องของการเงินแบบไม่ได้คาดคิดใครที่ทำงานต้องอาศัยโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่ากลุ่มลูกค้าทั้งหมดทั้งมวลอาศัยจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กถึง 80% ให้คุณรู้ว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนหรือกำไรจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างมากมายใครที่ทำงานอาชีพอิสระเป็นยูทูบเบอร์หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวกโซเชียลมีเดียต่างๆคุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักและนั่นก็หมายความว่าการเงินการทองของคุณจะดีด้วย ส่วนในเรื่องความรักนั้นผมได้เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกว่าดาวศุกร์ดาววีนัสไปเล็งลัคนาได้ราชาโชคแต่ก็เป็นพินทุบาทด้วย ชาวลัคนามังกรมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้างอย่างมากมีคนมานิยมชมชอบมีคนมารักมีคนอยากจะมาสานไมตรีกับคุณ แต่ศุกร์ที่เป็นพินทุบาทนั้นก็ขอให้ดูให้ดีนะครับมันก็ไม่ได้ดีทั้งหมดหรอกสมมติว่าเข้ามาชอบคุณ4คนมันอาจจะดีและน่าคบแค่2คนแต่ในความเป็นจริงมันก็ต้องเลือกคบคนเดียวแหละถูกไหมครับนี่คือชาวลัคนาราศีมังกร ส่วนคนที่มีครอบครัวหรือมีคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้แปลกมากครับจะมีคนมานิยมชมชอบคุณแม้ว่ารู้ว่าคุณเองมีครอบครัวอยู่แล้วแต่เขาก็ยังอยากที่จะมาสานความสัมพันธ์คุณอยากที่จะมามีไมตรีที่ดีกับคุณอยากที่จะมาใกล้ชิดคุณและนี่คือชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนกันยายน 2563